สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพรนะคะ วันนี้ครัวสมพรนะคะจะมาทำ เมนูผัดพริกมะระไข่นะคะ มะระนะคะนี่เลยล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมา หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ หั่นบางๆเลย แล้ววันนี้นะคะก็จะนำมาผัดพริกนี้นะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียม แล้วก็มีไข่ไก่สองฟอง มาดูวิธีทำที่จะทำให้มะระไม่ขมเวลานำไปผัดนะคะ ใช้เกลือนะคะโรยลงไปก่อนเลยหนึ่งช้อน แล้วก็ใช้มือนะคะของเรานี่นะคะ ขยำขยำคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะคะ เราก็จะขยำแบบนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เมื่อเราใส่น้ำแล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ นี่นะคะ นำใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้ แช่ทิ้งไว้ห้านาทีแล้วนะคะ เราก็มาทำการ ลวกมะระเลยนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือด นำมะระที่เราแช่น้ำเกลือไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไปเลยจ้า วิธีนี้นะคะก็จะทำให้มะระของเราเวลานำไปผัดนะคะ ไม่มีรสขม หรือขมน้อยลงนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำการลวกนะคะ ใส่เกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จะลวกพอสุกนะคะ มะระผัดพริกใส่ไข่ หั่นชิ้นให้บางเลยนะคะ มะระอันนี้สมพรใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ก็ใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ นี่เลยเราก็ลวก ประมาณนี้นะคะ เราก็ตักออก นี่นะคะ นำไปเทน้ำออก น้ำออกแล้วก็มาทำการผัดพริกกับกระเทียมนะคะ เมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลย ที่ทำแล้วอร่อยมากๆนะคะ มะระก็มีประโยชน์ด้วย ต้มหมู ก็อร่อยนะคะ แกงกะทิก็ได้นะคะสำหรับ มะระนะคะ ก็เป็นผัก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำอาหารได้หลายอย่างเลย นี่นะคะ เราก็เจียวพริกกับกระเทียมให้หอม พริกก็ใช้พริกแดงนะคะ หั่นซอย เราก็เคี่ยพริกไว้ข้างๆกระทะนะคะ แล้วก็เทไข่ ลงไปทอดนะคะ เป็นมะระผัดพริกนะคะ ใส่ไข่ เราก็ทำการขยี้ไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็ผัดรวมกับพริกเลย ไข่สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่มะระที่เราลวกน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดให้เข้ากัน นี่นะคะ ผัดเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาทำการปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ก็ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชา นี่นะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดพริกมะระไข่นะคะ สมพรก็จะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ กลิ่นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆ น่ากินด้วย นี่จ้า ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ มะระ ก็เป็นพืชที่เราหาง่ายนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบทานมะระ นอกจากต้มหมูแล้วนะคะ เราก็มาผัดใส่ไข่แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเสร็จแล้วจ้า อันนี้สมพรก็จะผัดแบบแห้งๆนะคะ ไม่ใส่น้ำเยอะ ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำได้นะคะ เสร็จแล้วจ้า ไปค่ะ เราไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลย มาค่ะ ตักใส่จานเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ผัดพริกมะระใส่ไข่ นี่นะคะ ใครชอบก็นำไปทำทานง่ายๆนะคะ แล้วก็มะระก็จะไม่มีรสขมด้วย ถ้าทำแบบที่สมพรทำนะคะ ก็คือขยำกับเกลือ แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือ แล้วก็นำมาลวกนะคะ หรือบางคนอาจจะชอบรสขมก็ได้นะคะ ก็มีวิธีหลายวิธีนะคะ นี่เลยจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ